สวัสดีครับเด็กๆชั้นม.1 ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มเป็นยังไงบ้างเด็กๆวันนี้สบายดีไหมเอ่ยวันนี้ครูอุ้มสบายดีและครูอุ้มก็นำความรู้มาฝากเด็กๆอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ครูอุ้มจะสอนเรื่องการอ่านแต่ไม่ได้สอนการอ่านธรรมดาเวลาเราอ่านสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้อะไรที่เขามีให้อ่านเราก็ไปอ่านเนี่ยนะที่เราเรียกว่าการอ่านเนี่ยเราจะต้องมีอะไรกำกับรู้ไหมเราจะต้องมีอะไรกำกับเพื่อให้การอ่านมีประสิทธิภาพและไม่ก่อความเดือดร้อนให้ใครเนี่ยเราจะต้องมีอะไรกำกับลูกอ้าวแง้มนิดนึงเกี่ยวกับหัวข้อที่เราจะเรียนเลยมีมารยาทดังนั้นวันนี้ครูอุ้มจะสอนเรื่องมารยาทการอ่านทำไมเราถึงต้องมีมารยาทอ่ะไปเรียนกันนะทำไมเราถึงต้องมีมารยาทนะอ่ะเรามาดูก่อนอื่นมารยาทคืออะไรมารยาทคืออะไร เธอต้องมีมารยาทหน่อยสิสมมติคุณครูสมศรีเนี่ยอยู่หน้าโรงเรียนเธอไม่มีมารยาทเลยนะคอยดุเด็กมารยาทคืออะไรล่ะรู้ไหมเด็กๆครูอุ้มบังไว้ก่อนไม่ให้เห็นมารยาทคืออะไรมารยาทก็คือกิริยา พฤติกรรม ที่เรียบร้อยสุภาพต้องที่เรียบร้อยและสุภาพด้วยนะถ้ากิริยาพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ได้ระบุไม่ถือว่าเป็นมารยาทอย่างเช่นนั่งอยู่นะนั่งไขว่ห้างเอาขาขึ้นไปวางบนโต๊ะอีกข้างหนึ่งด้วยแล้วก็แบบกระดิกเท้าเล่นโอ้อย่างสบายใจอันนั้นเรียกว่ามีมารยาทไหม ไม่เรียกว่ามีมารยาทมารยาทต้องเป็นกิริยา พฤติกรรมที่แสดงออกไปแล้วมันดูเรียบร้อยมันดูสุภาพเราถึงจะเรียกว่ามารยาทนั่นเองในการอ่านเราก็จะต้องมีมารยาทเหมือนกันเพื่อให้เราอ่านหนังสือแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนั่นเอง อ่ะเรามาดูว่ามารยาทการอ่านมีอะไรบ้างข้อหนึ่ง ไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่นสมมติเราอ่านหนังสือในห้องสมุดอะ ความรู้เรื่องดาราศาสตร์โลกของเราก่อตั้งเราอ่านออกเสียงอย่างเงี้ยเสียงมันดังรบกวนผู้อื่นไหมถ้ามีเสียงดังรบกวนเราในขณะที่เราอ่านเนี่ยเรามีสมาธิไหมไม่มีสมาธิดังนั้นไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่นในขณะที่เราใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกับผู้อื่นนั่นเองต่อไป นั่งอ่านในท่าทางที่สบายนั่งอ่านในท่าทางที่สบายอะไรก็ได้แต่ต้อง สุภาพไม่ใช่เอาขาขึ้นไปวางบนโต๊ะที่สำหรับอ่านหนังสืออันนั้นเนี่ยเรียกว่าสบายแต่ว่ามันไม่สุภาพนั่นเองต่อไป หยิบจับหนังสืออย่างเบามือเบามือก็คือหยิบอย่างระมัดระวังหยิบอย่างเบาๆทำไมอ่ะทำไมต้องหยิบจับหนังสืออย่างเบามือเพราะว่าหนังสือทุกเล่ม ทำจากอะไร ทำจากกระดาษมันฉีกขาดง่ายยิ่งหนังสือบางเล่มเรายืมมาจากร้านหนังสือเรายืมมาจากห้องสมุดไม่ใช่ของเราถ้าเราหยิบจับแบบ หยิบจับแบบแรงๆมันก็ขาดง่ายดังนั้นเนี่ยเมื่อไม่ใช่ของเราด้วยแล้วเนี่ยเราจะต้องรักษาให้มากยิ่งขึ้นเลยนะดังนั้นต้องหยิบจับหนังสืออย่างเบามือต่อไป ไม่ขีดเขียนสิ่งใดลงในหนังสือยิ่งเป็นหนังสือที่เรายืมมาจากห้องสมุดหรือหนังสือที่เรายืมมาจากเพื่อนเฮ้ยสมศรีฉันไม่ได้เรียนเมื่อวานน่ะยืมหนังสือกันหน่อยสิอะไรเงี้ยเอามาอ่านหน่อยบางทีเผื่อเพื่อนจดอะไรไว้อย่างเงี้ยนะเรายืมมาอ่านเราก็ไปโน้ตบนหนังสือเพื่อนไปเขียนบนหนังสือเพื่อนหรือบางทีเราไม่มีหนังสือแต่เรายืมหนังสือเพื่อนมาอ่านเราไปเขียนบนหนังสือเพื่อนอันนี้ดีจังขีดขีดขีดอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้ดังนั้นไม่ควรขีดเขียนสิ่งใดลงไปในหนังสืออันนี้ก็คือมารยาทการอ่านนั่นเองต่อไป ต่อเนาะ มารยาทการอ่านข้อต่อไปไม่พับหน้าต่างๆของหนังสือครูอุ้มเข้าใจแหละว่าเด็กๆเนี่ยอยากจะรู้ว่าอุ๊ยเราอ่านหนังสือเล่มโปรดของเราเนี่ยถึงหน้าไหนแล้วสมมุติเราไปยืมมาจากห้องสมุดเราอ่านถึงหน้าไหนแล้วเราก็พับ รีดให้คม แล้วก็ทับไว้อย่างเงี้ยมันทำให้หนังสือเสียหายมันทำให้หนังสือมีรอยยับถ้าไม่ใช่หนังสือของเรานะถ้าเป็นหนังสือของเราเราจะทำอะไรเราก็ทำได้ถูกไหมแต่มันเป็นหนังสือของส่วนรวมเป็นหนังสือสาธารณะดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะพับ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราอ่านถึงหน้าไหนเราก็ใช้ที่คั่นหนังสือคั่นไว้เราจะได้รู้ว่าเราอ่านถึงหน้าไหนแล้วข้อต่อไป ไม่ควรกางหนังสือคว่ำลงบางคนเนี่ยหนังสือเล่มเบ้อเร่อเลยนะกางออกแล้วก็คว่ำแบะลงไปหนังสือทุกเล่มเนี่ยเขาเย็บด้วยกาวบางที่เนี่ยบางเล่มเนี่ยเขาก็ร้อยด้วยเชือกหนังสือเนี่ยมันขาดง่ายจะตายนักเรียนถ้านักเรียนและยิ่งหนังสือที่มีน้ำหนักเนี่ยไปวางคว่ำลงเนี่ยมันสามารถทำให้หนังสือเนี่ยเสียหายหรือพังได้ดังนั้นไม่ควรกางหนังสือคว่ำลงและแบะลงไปกับโต๊ะอย่างเงี้ยไม่ควรนะต่อไป ไม่ฉีกส่วนใดส่วนหนึ่งของหนังสือสมมุติยืมเพื่อนมาอุ้ยหนังสือเล่มนี้แก คนนี้ดีมากเลยอ่ะงานดีมากเลยยืมหนังสือบันเทิงมาจากเพื่อนนะงานดีมากเลยแกฉีก เก็บใส่กระเป๋าเอาไว้ไปดูที่ห้องอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้เราไม่ควรฉีกส่วนใดส่วนหนึ่งของหนังสือนะเพราะว่าจะทำให้หนังสือเสียหายต่อไป ไม่เล่นกันขณะอ่านหนังสือสมมุติว่าอ่านหนังสืออยู่เพื่อนมาหยอกล้อบางทีก็ใช้หนังสือตีกันเอาสิมา สู้กันอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้นะไม่ควรเล่นกันขณะอ่านหนังสือนอกจากจะไม่มีสมาธิในการอ่านแล้วเนี่ยยังทำให้หนังสือเสียหายด้วยเนาะ เดี๋ยวก่อนนะลูก เมื่อกี้มีผีสิงสไลด์ครูอุ้มนิดหน่อยนะ ต่อไปมารยาทการอ่านข้อต่อไปไม่อ่านเอกสารของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตบางทีเนี่ยบางทีเขามีจดหมายของเพื่อนมาวางไว้บนโต๊ะโอ้จดหมายสวยจังเลยอะเพื่อนยังไม่มาเปิดอ่านนิดนึงได้ไหมหรือหนังสือของเพื่อนซื้อมาใหม่เลยยังห่อพลาสติกอย่างดีเลยเปิดอ่านนิดนึงได้ไหมไม่ได้อันนี้ถือว่าเป็นมารยาทที่ร้ายแรงมากเลยนะเราไม่ควรถือวิสาสะเขาเรียกว่าวิสาสะถ้าเจ้าของไม่อนุญาตเราไม่ควรเปิดอ่านก่อนนะเราไม่ควรเปิดอ่านต่อไปเมื่ออ่านเสร็จควรเก็บไว้ให้เป็นที่เป็นทางทำไมต้องเก็บไว้ให้เป็นที่เป็นทางสมมุติเรายืมห้องสมุดมา เราก็วางไว้อ่านเสร็จก็ไว้อย่างนั้นพอดีถือน้ำหิวน้ำเกิดทำน้ำหกคว่ำลงไปหนังสือเป็นยังไงหนังสือเปียกนะดังนั้น อ่านแล้วควรจะเก็บให้เป็นที่เป็นทางเพื่อรักษาสภาพหนังสือเนี่ยให้สมบูรณ์ครบถ้วนนั่นเองและสุดท้ายวางหนังสืออย่างระมัดระวังหนังสือบางเล่มมีคุณค่า หนังสือบางเล่มเนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วหนังสือบางเล่มมีราคาแพงมากเก็บเงินทั้งปีกว่าจะได้หนังสือเล่มนี้บางคนเขารักหนังสือเนี่ยเขารักหนังสือจริงๆนะนักเรียนหนังสือบางเล่มราคาเป็นหมื่นหนังสือบางเล่มราคาเป็นแสนดังนั้นเนี่ยพอเวลาเขาซื้อมาแล้วคนที่รักหนังสือเนี่ยเขาจะดูแลอย่างดีเขาจะดูแลอย่างดีเวลาเราไปยืมเขามาอ่าน ไม่ใช่ของเราเนี่ยเราจะต้องหยิบจับใช้สอยเนี่ยอย่างระมัดระวังไม่ให้หนังสือเกิดความเสียหายหรือแม้แต่ว่าเป็นหนังสือของเราเนี่ยถ้าเราใช้อย่างระมัดระวังไม่วางในที่ชื้นไม่วางในที่เปียกเนี่ยหนังสือก็มีอายุอยู่กับเราไปได้นานเลยนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างครับ น้องๆทุกๆคนสำหรับการเรียนเรื่องมารยาทการอ่านในวันนี้ยากไหมไม่ยากเลยตอนนี้เนี่ยได้เวลาที่เราทุกๆคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยดีกว่าไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทเรียนที่เพิ่งเรียนผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้ครูอุ้มด้วยนะคะ